คุณคะ เอาเสื้อฉันไปเช็ดเถอะค่ะ
ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
เอ้าคุณ ทำน้ำหกแบบนี้ไม่คิดจะเช็ดหรือไงครับ นี่คุณ พูดด้วยไม่ได้ยินหรือไง สรุปว่าจะเช็ดหรือเปล่าน้ำที่หกเนี่ย
เช็ดค่ะ ขอโทษนะคะ เออแต่ฉันไม่มีผ้าเช็ดเลยอ่ะ คุณมีไหมคะ
ไม่มีหรอก คุณทำเองก็ต้องรับผิดชอบเองสิ ให้ผมรับผิดชอบได้ยังไง ทำหกเองก็ต้องหาทางเอาเองสิ
คุณคะ เอาเสื้อฉันไปเช็ดเถอะค่ะ
ไม่ดีมั้งคะ คือเดี๋ยวฉันไปเอา กระดาษทิชชู่หรือว่าผ้ามาเช็ดดีกว่าค่ะ เสื้อคุณน่าจะมีราคา คุณเก็บไว้เถอะนะคะ เฮ้ยนี่คุณทำอะไรคะ เสื้อคุณพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เสื้อฉันแค่นี้เอง ดีกว่าให้คุณมาโดนว่าอยู่แบบนี้
อะไร คุณว่าผมเหรอ ผมก็อยู่ห้องผมดีๆไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
แต่คุณก็น่าจะช่วยหน่อยนะคะ
ช่วยอะไร ผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่รู้เรื่อง พวกคุณจะใส่ร้ายผมหรือยังไง
คุณคะ นี่ค่ะทิชชู่ ฉันไปเจอมา คุณเอาไปเช็ดนะคะ
เป็นคนดีกันเหลือเกิน
นี่คุณ คุณต่างหาก ฉันเห็นอยู่นานแล้วนะ คุณเป็นคนที่ทำให้คุณผู้หญิงคนนี้เขาล้มไปจนน้ำหกหมดแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เห็นแล้วไง ทำไมไม่ลุกขึ้นมาช่วยแต่แรกล่ะ
ฉันก็ไปหาทิชชู่อยู่นะสิ แต่คุณนั่นแหละ อะไรของคุณ เป็นผู้ชายซะเปล่า ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย นอกจากจะเป็นคนที่ทำให้เขาล้มลงไปอ่ะ ยังไม่มีมารยาทอีกเหรอคะ
จริงด้วยค่ะ ทำไมคุณเอาแต่พูดจาไม่ดีกับผู้หญิงคนนี้ให้เขาเสียหน้า คุณไม่คิดว่าเขาจะอายบ้างเหรอคะ เขาไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
นั่นน่ะสิ ผู้ชายอะไร ไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
มาค่ะ ช่วยเช็ด
ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก คุณไม่ใช่คนที่ตั้งใจจะทำน้ำหกสักหน่อย ผู้ชายคนนั้นต่างหากที่ตั้งใจแกล้งคุณน่ะ
นั่นสิ พูดแล้วก็โมโห คนยิ่งตื่นเต้นเรื่องมาสัมภาษณ์งานอยู่ ยังต้องมาเจอคนแบบนั้นอีกอ่ะ
ช่างเขาเถอะค่ะ เราไปนั่งรอกันเถอะเนาะ เดี๋ยวถึงคิวจะไม่พร้อมกันเอา
ไปเลยค่ะ ฉันนั่งตรงนี้แล้วกันเนาะ
เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อแป้ง
ส่วนเราบีมนะ แล้วเธอล่ะ
เราชื่อหมิวนะ
พวกคุณทั้งสามคน
เรื่องทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ และทุกคนก็ผ่านการทดสอบของผมแล้วด้วย พวกคุณเป็นคนดี มีน้ำใจ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น ผมเลยตัดสินใจรับทุกคนเข้าทำงานของโครงการนี้ ยินดีด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ นี่ฉันได้งานแล้วจริงๆเหรอคะเนี่ย
นั่นสิคะ นี่เรื่องจริงเหรอคะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ง่ายหรอกนะครับ แต่พวกคุณเป็นคนดี ผมอยากร่วมงานกับคนดีๆอย่างพวกคุณ
ยังไงพวกเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ท่านประธาน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะท่านประธาน เย้ ได้งานแล้ว ขอบคุณนะคะ หางานแล้ว ว่าน้ำหกของเธอได้หรือเปล่า